สวัสดีเพื่อนครูนะครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ วันนี้ช่อง Krusorn melodious thai จะมานำเสนอโน้ตเพลง Longest day นะครับ ในเวอร์ชั่น ดนตรีไทยนะครับ โน้ตดนตรีไทยเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับสำหรับนักเรียนในชนบทนั้น การที่จะเรียนรู้ได้เร็วนั้นจะต้องอาศัยโน้ตนะครับ ซึ่ง โน้ตดนตรีไทยนี่แหละนะครับ ที่ เรียนรู้เร็วที่สุดและง่ายที่สุด ไปกันเลยครับ ครับก่อนอื่นเราต้องมาตกลงนะครับ เครื่องหมายกันก่อนว่าเครื่องหมายที่ปรากฏนั้นมันคืออะไรนะครับ นั่นก็คือตัวจุดบนนี้นะครับ นั่นก็คือเสียงสูงนะครับ โดสูงนั่นเองนะครับ ในวงเล็บนี้นะครับ ข้อที่ 5 เห็นไหมครับ บรรทัดที่ 5 มีวงเล็บ ให้บรรเลง2รอบนะครับ ส่วนตัว V ตัวนี้นะครับ ให้บรรเลงเสียงดังๆ เน้นๆนะครับ เมื่อบรรเลงมาถึง บรรทัดที่ 5 นะครับ บรรเลง2รอบแล้วนะครับ บรรทัดที่ 6 บรรเลง1รอบนะครับ นอกจากนั้นก็กลับต้นขึ้นไปนะครับ นะเมื่อกลับต้นขึ้นไปแล้วก็เล่นบรรเลงมาเรื่อยๆมาจนถึงบรรทัดที่ 5 ก็เล่น2รอบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาบรรทัดที่ 6 เป็นอันว่าจบเพลงนะครับ คุณครูก็จะใช้แอปนี้นะครับนะเขาเรียกว่าแอป metronome ในการ ตั้งจังหวะนะครับ เพื่อให้จังหวะนั้นสม่ำเสมอนะครับ เสียงจะเป็นแบบนี้นะครับ ครับ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ เตรียมนะครับ นับ 1 2 3 แล้วไปนะครับ ความเร็วที่ 80 นะครับ 1 2 3 มีฟาซอนโดทีลาซอนเล เลมีฟา โดทีลาซอนมี มีฟาซอนโดทีโดเลลา โดโดที ซอนทีเลโด มีลาลาโด ลาทีซอนซอน มีลาลาโด ลาทีซอนซอน มีลาลาทีโดทีลาซอนมีฟาซอนโดทีลาซอนเล เลมีฟา โดทีลาซอนมี มีฟาซอนโดทีโดเลลา โดโดที ซอนทีเลโด มีลาลาโด ลาทีซอนซอน มีลาลาโด ลาทีซอนซอน มีลาลาทีโดทีลาซอน จบเรียบร้อยครับ ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับนะสำหรับเพลง Longest Day นะครับ แปลความหมายก็คือวันแห่งความทรงจำนั่นเองนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ